อ้าวกินข้าวอิ่มแล้วนะพี่น้องเอายาย ยายชูสัก แก้วหนึ่งก่อน กินแล้วไม่ออกนะพี่น้องต้องชูดเลยค่ะ ต้องชูดช่วยเลย นี่ค่ะ เป็นกล่องเป็นอย่างนี้ ยายนี่ต้องใช้ประจำเลยนะพี่น้อง เพราะว่า กินแล้วไม่ออกค่ะ ต้องมีตัวช่วย แล้วนี่วันนี้ได้โอดิก้าอีก1 เม็ด กินเลยเลยจ้ะ กินง่ายนะคะ เปลือกเขาทำในแป้งข้าวเหนียวนะคะ กินง่ายอ๋อกลืนลงไปก่อน แล้วก็อมน้ำตาม กินน้ำตาม เอากลืนกลืนลงไปเลยกลืนลงไปเลย กลืนลงไปเลยอะ เอาน้ำตามด้วย น้ำตามด้วย น้ำตามด้วย เอาที่ เงยหน้าขึ้นหน่อยสิ เออ เนี่ย ได้ชูดด้วย ได้โอดิก้าด้วยเมื่อวานพาไป อยู่ข้างนอกพักหนึ่งไม่รู้ไปทำอะไรบวม เลยต้องจัดโอดิก้าแต่เช้าเลยนะพี่น้อง นี่พ่อแม่อย่าลืมหาโอดิก้ากับชูดไปให้พ่อแม่กินนะ